สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่อง Five Nights at Freddy's Fazbear Frights Sharp 1 Into the Pit กันนะครับ Into the Pit เป็นหนังสือเล่มแรกจากชุดหนังสือกวีนิพนธ์ของแฟรนไชส์ Fazbear Frights เขียนโดย Elley Cooper กับ Scott Cawthon เผยแพร่เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2019 แฟนๆ Five Nights at Freddy's จะไม่อยากพลาดคอลเลกชันนิยายความยาว 3 เรื่องอย่างแน่นอน คุณอยากได้อะไรมากที่สุด เป็นคำถามที่ออสวัน ซาร่า และมิลลี่คิดว่าพวกเขารู้คำตอบกันดีอยู่แล้ว ออสวันหวังว่าฤดูร้อนของเขาจะไม่น่าเบื่อ ซาร่าอยากจะสวย และมิลลี่หวังว่าเธอจะหายตัวไปจากโลกนี้ แต่ในโลกที่บิดเบี้ยวของ Five Nights at Freddy's ความปรารถนาที่ลึกล้ำที่สุดในใจของพวกเขากลับต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างอย่างคาดไม่ถึง ในหนังสือเล่มนี้ สกอตต์ คาร์ลตัน ปรมาจารย์ด้านเรื่องสยองขวัญจะนำเสนอเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัว ที่มีความยาวเป็นนิยายยาว 3 เรื่องจากมุมต่างๆ ของเนื้อหาในซีรีส์ของเขา เรื่องราวแต่ละเรื่องมาพร้อมกับงานศิลปะประกอบจาก Lady Fizzy ศิลปินเกมที่แฟนๆ ชื่นชอบ ซึ่งนำความสยองขวัญมาสู่ชีวิตในรูปแบบใหม่ที่น่าตกใจ เรามาเริ่มเนื้อเรื่องในตอนแรกกันเลยนะครับ Into the Pit มันอยู่ในหลุม วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเรียน ออสวันถูกพ่อพาไปโรงเรียนก่อนจะขับรถไปทำงาน นักเรียนได้รับอนุญาตให้นำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไปโรงเรียนได้ แต่ออสวันไม่รวยพอที่จะมีมือถือดีๆ เขาจึงเริ่มวาดรูป เมื่อไม่นานมานี้เขาวาดรูปสัตว์จักรกลโดยไม่ทราบสาเหตุ และเขาจินตนาการว่าพวกมันมีขนาดเท่าคน เขาไม่รู้ว่าเขาคิดว่ามันน่าขนลุกหรือน่ารักกันแน่ ออสวันถูกพ่อพาไปห้องสมุดทุกวันในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนเพื่อฆ่าเวลา เพราะพวกเขาไม่มีเงินใช้จ่ายในวันหยุด เขาคงจะใช้เวลาอยู่กับเบนเพื่อนสนิทที่สุดของเขา ถ้าเบนไม่ได้ย้ายออกจากเมือง จากนั้นเขาก็ไปที่เจฟพิซซ่าเพื่อทานพิซซ่าชีสและน้ำอัดลมส้ม สถานที่นั้นน่าขนลุกและแปลกประหลาดตามที่เบนอธิบาย มีพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ เวทีที่ไม่เคยเห็นใครใช้ และบ่อบอลสกปรก เจฟเป็นคนงานเพียงคนเดียวในสถานที่นี้ หลังจากทำกิจวัตรเดิมๆมา 2-3 วัน และรู้สึกสงสารเบน เขาก็เหนื่อยและท้อแท้ เขาทะเลาะกับพ่อก่อนจะกลับไปที่ห้องสมุด ก่อนที่พ่อจะไปรับเขาที่เจฟพิซซ่า ออสวันตัดสินใจซ่อนตัวในบอบอลในสถานที่นั้นและปล่อยให้พ่อหาเขาให้เจอ น่าแปลกที่หลังจากกลับออกมาจากบ่อบอล ออสวันก็อยู่ในที่ที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ห้องเต็มไปด้วยเด็กๆ และเครื่องเกมอาร์เคด มันสว่างขึ้นและมีสีสันมากขึ้น เขาสังเกตเห็นว่ามีแอนิมาโทนิก 3 คนยืนอยู่บนเวที ได้แก่ เฟรดดี้แฟตแบร์ บอนนี่เดอะบันนี่ และชิก้าเดอะชิคเก้น เขาพบว่าพวกมันคล้ายกับภาพวาดที่เขาเคยวาดมาก่อน เขาไปเจอเด็กสองคนที่ดูเหมือนอายุเท่ากันกับพวกเขา ชิปและไมค์หลังจากเล่นเกมกับพวกเขา 2-3 เกม ออสวันเริ่มกังวลว่าจะกลับไปยังโลกของเขาได้อย่างไร ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ออสวันจะลงหลุมเพื่อเล่นกับชิปและไมค์ทุกๆวัน อย่างไรก็ตามวันหนึ่งเขาตื่นขึ้นจากหลุมแล้วได้ยินเสียงกรีดร้อง ผู้คนวิ่งอย่างบ้าคลั่งและร้องไห้ เขาเห็นชายคนหนึ่งสวมชุดสปริงบอนนี่ล่อให้เขาไปข้างหลังเวที และเขาก็เดินตามไปด้วยความอยากรู้ ที่นั่นเขาเห็นเด็กที่เสียชีวิต 6 คน แต่ละคนสวมหมวกปาร์ตี้ ออสวันวิ่งเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อกลับมายังปัจจุบัน เมื่อออกจากบ่อบอลเขาเห็นเจฟและพ่อของเขาโกรธที่เขาซ่อนตัวอยู่ในบ่อบอล พวกเขากำลังจะจากไป แต่ทันใดนั้นกระต่ายก็ปรากฏตัวขึ้น ดึงพ่อของออสวันลงไปในหลุม จากนั้นกระต่ายก็โผล่ออกมาจากหลุมและพาออสวันไปที่รถของพ่อ เมื่อกลับถึงบ้านแล้วออสวันก็รีบส่งข้อความหาแม่เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อเธอกลับถึงบ้าน เธอก็สับสนเพราะทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ กลายเป็นว่าทุกคนมองว่ากระต่ายเป็นพ่อของเขายกเว้นออสวัน 2-3 วันต่อมาออสวันแอบย่องออกจากบ้านเพื่อตรวจสอบบ่อบอลเพิ่มเติม และพบว่าพ่อของเขาหมดสติอยู่ข้างใน เขาพยายามพาพ่อออกมา แต่ทันใดนั้นกระต่ายก็โจมตี เผยให้เห็นตัวเองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตออร์แกนิกและคลายกรามของมันเพื่อกัดออสวัน ออสวันทำให้กระต่ายบังเอิญไปผูกเชือกเหนือลูกบอลจนตาย ออสวันและพ่อของเขาซึ่งจำไม่ได้มากเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ กลับบ้านโดยทุกอย่างจบลงแบบ happy ending To be beautiful อยากเป็นคนสวย ซาร่าอยากสวย เธอปรารถนาสิ่งนี้ เพราะเธอคิดว่าเธอน่าเกลียดและเด็กผู้ชายที่เธอชอบไม่มองเธอ อยู่มาวันหนึ่ง เธอพยายามทำให้ตัวเองเป็นที่สังเกตโดยไปนั่งลงบนโต๊ะกินข้าวเดียวกันกับเหล่าสาวดัง Beautiful แต่กลับจบลงที่อารมณ์เสียเมื่อพวกเธอไม่ได้สังเกตเห็นซาร่าและทำสลัดหกใส่คนที่เธอชอบโดยบังเอิญ ต่อมาในวันนั้นเมื่อเดินกลับบ้านจากโรงเรียน เธอเห็นสิ่งที่ดูเหมือนแขนออกมาจากท้ายรถในสุสานรถ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอจึงเปิดท้ายรถ เธอเห็น Circus Baby เธอนำแอนิมาโทนิกกลับบ้าน ทำความสะอาดแล้วเปิดเครื่อง หุ่นยนต์ฟื้นคืนชีพ และแนะนำตัวเองในนามเอลินอร์เพื่อแสดงความขอบคุณสำหรับการทำความสะอาดและเปลี่ยนเธอ เอลินอร์สัญญาว่าจะให้ความปรารถนาใดๆกับซาร่า ซึ่งซาร่าขอให้เธอกลายเป็นคนสวย เมื่อได้ยินคำอธิษฐาน เอลินอร์ก็บอกให้ซาร่าให้เวลาเธอคิดว่าต้องทำอย่างไร วันรุ่งขึ้นเมื่อซาร่ากลับจากโรงเรียน เอลินอร์มอบสร้อยคอให้เธอ และสั่งเธอว่าอย่าถอดสร้อยคอไม่ว่าในกรณีใดๆ จากนั้นเอลินอร์ก็สั่งให้ซาร่านอนบนเตียง เพื่อที่เธอจะได้ร้องเพลงกล่อมให้หลับ ซึ่งเป็นวิธีเดียวที่จะช่วยให้ซาร่าสวยขึ้นได้ เมื่อซาร่าตื่นขึ้นในวันรุ่งขึ้น เธอพบว่าแขนของเธอเปลี่ยนไป และเมื่อเธอไปโรงเรียน เธอได้รับคำชมจากผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่ม Beautiful ว่าเล็บของเธอสวย เมื่อเธอกลับถึงบ้าน เอลินอร์แนะนำให้เธอนอนอีกครั้ง และเมื่อเธอตื่นขึ้น เธอก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง เรื่องนี้ดำเนินต่อไปจนกระทั่งสิ่งที่เหลืออยู่ของซาร่าก่อนที่เธอจะได้พบกับเอลินอร์คือใบหน้าของเธอ เมื่อเธอขอให้เอลินอร์เปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ เอลินอร์เตือนว่าเธออาจจำใบหน้าของตัวเองไม่ได้ เมื่อซาร่ายังคงยืนกราน เอลินอร์ก็แนะนำให้เธอเข้านอนอีกครั้ง ซาร่าตื่นขึ้นมาด้วยใบหน้าที่สมบูรณ์แบบคนใหม่ และไปโรงเรียน เธอกลายเป็นเพื่อนกับเหล่า Beautiful และออกเดทกับคนที่เธอชอบ เธอใช้เวลาทั้งสัปดาห์กับเพื่อนใหม่และชีวิตของเธอเป็นไปด้วยดี คืนหนึ่งก่อนไปโรงเรียน เธอฝันร้ายเกี่ยวกับเอลินอร์และตื่นขึ้นมาพบว่าเธอยืนอยู่บนเตียง เธอบอกให้เอลินอร์ไปที่มุมห้อง ซึ่งเอลินอร์ก็ทำเช่นนั้น วันนั้นระหว่างรับประทานอาหารกลางวัน ซาร่าสะดุดล้มทำให้สร้อยคอหลุดออกมา เธอเริ่มตัวสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ และได้ยินเสียงกรีดร้องจากเด็กคนอื่นๆ เธอตระหนักว่าเธอไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว เป็นเศษเหล็กที่แทบจะปะติดปะต่อเข้าด้วยกัน เธอวิ่งกลับบ้านด้วยความตื่นตระหนก แต่ไม่พบอีเลนอร์ที่บ้านเลย ในที่สุดเธอมองไปที่โรงรถและพบถุงขยะที่เต็มไปด้วยชิ้นส่วนของมนุษย์ ซึ่งเธอรู้ว่าเป็นของตัวเอง ความจริงก็คือเอเลนอร์ผ่าตัดให้ซาร่าทุกคืน โดยถอดส่วนต่างๆของร่างกายของเธอเองออกแล้วแทนที่ด้วยเศษเหล็ก เอเลนอร์ปรากฏตัวพร้อมกับสวมสร้อยคอคล้ายกับของซาร่า เธอกดปุ่มบนนั้นและแปลงร่างเป็นซาร่าก่อนการผ่าตัด ก่อนที่จะวิ่งออกไป ซาร่าถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพัง เธอเสียใจ เธอหวาดกลัว เธอร้องไห้ แล้วเธอก็ไม่รู้สึกอะไรอีกเลย เขาเดอะเวย์เลือกวิธีตาย เนื้อเรื่องนี้เรื่องราวจะสลับไปมาระหว่างเหตุการณ์ในอดีตและปัจจุบัน เพื่อความชัดเจนบทสรุปนี้จะเล่าเหตุการณ์ตามลำดับเวลานะครับ มิลลี่เป็นสาวโกธิกที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่กับคุณปู่ของเธอ ปู่ของเธอเป็นนักสะสมของเก่าและมีสิ่งของสะสมอยู่มากมายทั่วทั้งบ้าน ที่โรงเรียนมิลลี่มีเพื่อนไม่มากและใช้เวลาอยู่กับตัวเองในการเขียนบทกวีเกี่ยวกับความตาย ครอบครัวของมิลลี่เล่นตลกกับเมืองนี้เพราะพวกเขาล้มเหลวในหน้าที่การงาน มิลลี่จึงถูกรังแกมากที่โรงเรียน เพื่อนสนิทของเธอทิ้งเธอไปไปหาเด็กที่บ้านรวยกว่า แต่แล้วเด็กชาวเยอรมันคนหนึ่งที่ชื่อดีแลนนั่งอยู่ข้างๆเธอที่โต๊ะ พวกเขาผูกพันกับความรักที่มีร่วมกันในเรื่องราวสยองขวัญ เธอเริ่มคิดถึงความรักแทนความตาย จึงอ่านและเขียนบทกวีเกี่ยวกับเรื่องนี้ ต่อมาพวกเขาไปที่ห้องสมุดด้วยกัน ซึ่งเธอได้รู้ว่าเธอชอบเขา ในขณะที่มิลลี่มีวันที่ดี เธอไม่ต้องการยอมรับเรื่องนี้กับปู่ของเธอ ปู่ของเธอได้ให้มุมมองที่ต่างไปจากความตายของเธอ ว่ามันเศร้ามากกว่าโรแมนติกแค่ไหน ในงานปาร์ตี้คริสต์มาสของโรงเรียน มิลลี่พบว่าดีแลนกำลังเดทกับผู้หญิงอีกคน เธอกลับบ้านด้วยความโกรธและหดหู่ วันรุ่งขึ้น เธอถามว่าทำไมดีแลนถึงนอกใจเธอ แต่เขาตอบว่าเขาไม่เคยรู้สึกกับเธอ และเขาแค่อยากเป็นเพื่อน เขากล่าวหาว่าเธอเป็นคนน่าซื่อใจคดและยุติมิตรภาพระหว่างกัน ที่งานปาร์ตี้คริสต์มาสของคุณปู่ ลุง ป้า และลูกพี่ลูกน้องของมิลลี่มาที่บ้านของเธอเพื่อเฉลิมฉลอง เธอพบว่าปาร์ตี้ที่น่าสะอิดสะเอียนและพยายามหาที่หลบซ่อนจากพวกเขา เธอสำรวจเวิร์กช็อปของปู่ของเธอจนกระทั่งเธอเห็นฟันไทม์เฟรดดี้ที่ปิดใช้งานอยู่ที่มุมห้อง เธอปีนเข้าไปในโพรงร่างกายและปิดประตูแล้วก็ผล็อยหลับไปในที่สุด สิ่งนี้นำไปสู่ฉากเปิดของเรื่อง ซึ่งมิลลี่ตื่นขึ้นมาและเห็นดวงตาของฟันไทม์เฟรดดี้มองลงมาที่เธอ ฟันไทม์เฟรดดี้บอกเธอว่าเขากำลังจะฆ่าเธอ แต่เธอจะต้องเลือกว่าเธออยากจะตายอย่างไร เขาล้อเลียนเกี่ยวกับความหลงใหลในความตายของมิลลี่ และวิธีที่เขาจะทำตามความปรารถนาของเธอ มิลลี่ขอร้องให้ปล่อยเธอออกไป แต่ฟันไทม์เฟรดดี้ปฏิเสธ ตัวเลือกแรกของเขาคือปล่อยให้มิลลี่ตายด้วยตัวเธอเองในท้องของเขา ไม่มีน้ำ ไม่มีอาหาร ไม่มีอะไรเลย จากนั้นเขาก็เริ่มอธิบายเกี่ยวกับการทำงานของร่างกายมนุษย์ ฟันไทม์เฟรดดี้กล่าวว่าเขาต้องการทำให้ความปรารถนาของมิลลี่เป็นจริง ว่าเขาเป็นเหมือนจินนี่ยักษ์ในตะเกียงวิเศษ มิลลี่คิดถึงการกรีดร้องด้วยความหวังว่าในที่สุดคุณปู่ของเธอจะหาเธอเจอ แต่ช่องอกของฟันไทม์เฟรดดี้นั้นกันเสียงได้ ตัวเลือกถัดมาที่ฟันไทม์เฟรดดี้คือ การแช่แข็งมิลลี่โดยการปิดเครื่องทำความร้อนในอากาศ อย่างไรก็ตามเขาละทิ้งตัวเลือกนี้ เพราะปู่ของมิลลี่จะมาตรวจสอบ เพราะเขาทิ้งฟันไทม์เฟรดดี้ไว้เสมอ มิลลี่ตั้งคำถามว่าทำไมฟันไทม์เฟรดดี้ถึงอยากฆ่าเธอ และฟันไทม์เฟรดดี้ก็ตอบเพียงเพราะเขาได้ยินมิลลี่พูดถึงเรื่องที่กำลังจะตาย ฟันไทม์เฟรดดี้เสนอการเสียบ เขาบอกว่าเขาสามารถใช้ไม้แหลมในร่างกายแล้วแทงเข้าไปที่หน้าอกของเขา และเข้าไปถึงตัวมิลลี่ได้ ไม่ว่าจะเป็นความตายที่รวดเร็วและไม่เจ็บปวด หรือความตายที่ช้าและเจ็บปวด จากนั้นเขาก็บอกมิลลี่ว่าเขาสามารถช็อตไฟฟ้าเธอโดยการยิงคลื่นไฟฟ้าแรงสูงที่หน้าอกของเขาได้ ซึ่งอาจฆ่าเธออย่างรวดเร็วหรือช้าก็เป็นได้ ตัวเลือกการตายครั้งต่อไปของฟันไทม์เฟรดดี้ถูกต้มจนตาย โดยเขาจะเติมน้ำให้เต็มหน้าอกแล้วเปิดเครื่องทำความร้อนแล้วต้มมิลลี่ ตัวเลือกสุดท้ายของฟันไทม์เฟรดดี้คือการตัดหัว จากนั้นเขาก็บอกว่าเขามีใบมีดที่สามารถฟันเธอได้ไม่ว่าจะเร็วหรือช้าก็ตาม จากนั้นเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยทำตัวเลือกการตัดหัวมาก่อนเลย มิลลี่เห็นช่องว่างระหว่างช่องอก เธอตัดสินใจว่านี่คือความตายที่เธอต้องการ เพราะถ้าฟันไทม์เฟรดดี้ไม่เคยทำมาก่อน เธออาจมีโอกาสรอด เธอสามารถหลบใบมีดแล้วหลบหนีไปได้ ฟันไทม์เฟรดดี้คว้าแผ่นโลหะที่แหลมคม มิลลี่ขอนับถอยหลัง ซึ่งฟันไทม์เฟรดดี้เห็นด้วย จากนั้นฟันไทม์เฟรดดี้ก็กล่าวสุนทรพจน์เกี่ยวกับการประหารชีวิต โดยพูดถึงวิธีที่มิลลี่เป็นอาชญากรต่อมนุษยชาติ เกี่ยวกับวิธีที่เธอปฏิบัติต่อผู้อื่น มิลลี่ตัดสินใจว่าเธอจะรอดหรือไม่ จากนั้นเธอก็จะเปลี่ยนวิถีของเธอ ใบมีดแล่นผ่านโพรงในที่สุด ปู่ของเธอจัดของขวัญคริสต์มาสทั้งหมดให้เธอเมื่อมิลลี่กลับมา บทส่งท้าย นักสืบเอเวอเรสต์ ลาสันทำงานที่กรมตำรวจสืบสวนคดีของตำรวจ เนื่องจากภาระงานจำนวนมาก และเขาให้ความสำคัญกับงานมากกว่าครอบครัว แองเจล่าภรรยาของเขาจึงหย่าร้าง และอ้างสิทธิ์ในการดูแลลูกชายวัย7 ขวบของเขาที่มีชื่อว่าไรอัน หัวหน้าสำนักงานมาถึงและมอบคดีที่น่าอับอายให้กับนักสืบเกี่ยวกับบุคคลลึกลับที่ถือว่าเป็นตำนานเมือง สติทเรด ร่างที่คลุมด้วยผ้าแปลกๆ เดินเตะไปตามถนน เก็บขยะแบบสุ่มตามตรอกซอกซอย มันถูกมองเห็นโดยกล้องวงจรปิดมาหลายครั้งแล้ว และนี่ก็คือเหตุการณ์ในเรื่อง To be Beautiful ได้รับการกล่าวถึงสั้นๆ ซึ่งเผยให้เห็นผลที่ตามมาของการกลายพันธุ์ของซาร่าและความตายในที่สุด อุบัติเหตุของเธอจบลงเป็นข่าวดัง โดยมีนักเรียนที่เห็นเหตุการณ์ถูกนำเข้าสู่การบำบัด และคนอื่นๆอีกหลายคนเปรียบเทียบเหตุการณ์นี้กับการพบเห็นสติ๊กเรด เมื่อดูรายงานจากพยานและภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว ใบหน้าของสติ๊กเรดก็ปรากฏ พร้อมหน้ากากสีขาว ตาหนึ่งอันดำคล้ำ และคราบเลือดรอบปาก นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยด้วยว่าบุคคลลึกลับคนนี้ได้สังหารคนไป 5 คน ทำให้ร่างกายของพวกเขาเน่าเปื่อยและของเหลวสีดำไหลออกจากตา นักสืบราสันได้รับมอบหมายให้ค้นหาตัวตนของสติทเรด ซึ่งเขาตกลงอย่างไม่เต็มใจที่จะดำเนินการในคดีนี้ เรามาดูตัวละครที่สำคัญกันนะครับ ออสวันเป็นตัวเอกหลักของเรื่องแรกของ Fazbear Frights Into the Pit ออสวันเป็นเด็กชายอายุ 10 ขวบที่มีใบหน้ากลมและแก้มสีดอกกุหลาบ ตาเบิกกว้างสีดำ และผมสีส้ม ยาวประบ่า เขาสวมเสื้อยืดลายทางสีขาวดำ กางเกงยีนสีน้ำเงิน และแจ็คเก็ต ออสวันเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ เขาเรียนที่โรงเรียนประถมเวสต์บรูคเอลิเมนทารี ครอบครัวของเขากำลังขาดแคลนเงิน เนื่องจากพ่อของเขาเพิ่งตกงาน เนื่องจากโรงงานในท้องถิ่นปิดตัวลง ปัจจุบันทำงานพาร์ทไทม์ที่สเน็กสเปซ อย่างไรก็ตามงานของแม่ที่โรงพยาบาลสามารถทำให้ครอบครัวดำเนินไปได้ เขามีเพื่อนสนิทชื่อเบนที่ย้ายออกไปเนื่องจากพ่อของเขาได้งานใหม่หลังจากโรงงานปิดตัวดังกล่าว ดูเหมือนว่าเขาจะชอบแม่มากกว่าพ่อ เพราะเขาหงุดหงิดอยู่เสมอว่าเขาล้าสมัยและบางครั้งก็เถียงกัน เขาชอบวาดรูปโดยที่ตัวแบบล่าสุดเป็นสัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่น่าขนลุกอย่างคลุมเครือ ด้านนอกมีขนยาวแต่ข้างในเป็นหุ่นยนต์ เขามีความชอบในนิยายวิทยาศาสตร์ โดยใช้เวลาอยู่ที่ห้องสมุดเพื่ออ่านซีรีส์บางประเภทและการ์ตูนที่ไม่ปรากฏชื่อ เช่นเดียวกับการเล่นเกมแฟนตาซีออนไลน์ เขาชอบดูหนังเก่าของเซนเดริก อาจเป็นเรื่องล้อเลียนของหนังเรื่องก็อดซิลล่าสมัยก่อน เป็นเรื่องน่าขันเพราะไม่ชอบรสนิยมที่ล้าสมัยของพ่อ ซาร่าเป็นตัวเอกของเรื่อง Fazbear Frights Into the Pit ในนิยายเรื่องยาวเรื่อง To Be Beautiful เรื่องที่ 2 ซาร่าเป็นเด็กสาววัยรุ่นที่มีใบหน้ากลม และแก้มสีดอกกุหลาบ ดวงตาสีน้ำตาลเบิกกว้างที่เปล่งประกาย และผมสีน้ำตาลยาวประปา เธอสวมเสื้อยืดสีขาวและชุดเอี๊ยมเดเนียม เธอมีปากบางและดูราวกับว่าเธอกำลังจะยิ้มอยู่เสมอ มิลลิเซนต์ ฟิตซิมมอนเป็นตัวเอกหลักของเรื่องที่ 3 จากเรื่อง Fazbear Frights Into the Pit มิลลี่เป็นวัยรุ่นหญิงที่มีผมยาวสีดำ คนส่วนใหญ่รู้จักเธอว่าเป็นชาวเยอรมันและสวมเสื้อผ้าสีเข้ม เธอบอกว่าเธอทำให้ผิวขาวขึ้นและเธอสวมเครื่องประดับสำหรับพิธีศพ เนื่องจากรูปลักษณ์ที่มืดมนของเธอ เธอจึงได้รับความสนใจในแง่ลบอย่างมาก จนถูกเรียกว่าเป็นลูกสาวแดร็กคิวล่าอย่างเย้ยหยัน มิลลี่ยังมีแมวดำชื่อแอนนาเบลลี ซึ่งตั้งชื่อตามบทกวีของเอ็ดการ์ อลันโพ มิลลี่เป็นวัยรุ่นชาวเยอรมันทั่วไป เธอหมกมุ่นอยู่กับความตายจนถึงจุดที่เธออ่านและเขียนบทกวีเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง เธอยังทำให้ความตายโรแมนติกในฐานะผู้ชายที่น่าดึงดูดและมนุษยวิทยา โดยเฉพาะเคิร์ก คาริอัน นักร้องคนโปรดของเธอ มิลลี่เสียชีวิตหลังจากถูกฟันทามเฟรดดี้ฆ่า วิญญาณของเธอถูกกักไว้โดยเอเลนอร์และใส่เข้าไปในบ่อบอล เอเลนอร์ระบายความเจ็บปวดของเธอเพื่อให้ตัวเองมีกำลัง ความทรงจำของเธอถูกลบเลือน เหลือเพียงความทรงจำในเหตุการณ์ก่อนที่เธอจะเข้าไปในฟันทามเฟรดดี้ มิลลี่จบลงในป่า สับสนว่าเธออยู่ที่ไหน เธอรู้สึกเหมือนหลงทางมานาน แม้จะเป็นเพียงไม่กี่นาทีสำหรับเธอ ทันใดนั้นมิลลี่ก็เห็นบางอย่างออกมาจากพุ่มไม้เล็กๆที่อยู่ใกล้เคียง เธอพร้อมที่จะวิ่งถ้าเธอตกอยู่ในอันตราย แต่ก็ต้องแปลกใจที่เห็นเด็กหนุ่มที่ดูไม่เป็นอันตราย เด็กชายมีตาสีเขียว ผมสีน้ำตาล และรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าที่มีกระ เขาแนะนำตัวเองว่าชื่อเจค เสนอตัวว่าจะช่วยเธอหาทางกลับบ้าน มิลลี่จับมือของเขาโดยไม่มีการต่อต้าน และเจคพาเธอเข้าไปในป่า ในชั่วพริบตา เจคหายตัวไป และมิลลี่ก็กลับมาที่บ้านคุณปู่ของเธอ เธอเห็นครอบครัวของเธอยังคงอยู่ที่นั่น และมีความสุขที่ได้พบพวกเขา เธอวิ่งเข้าไปในบ้านและสวมกอดคุณปู่ของเธอ ในขณะเดียวกัน ความสุขของมิลลี่สามารถมองเห็นได้ผ่านลูกบอลคริสตัลใสที่วางอยู่ภายในบอบอล ควบคู่ไปกับฉากที่มีความสุขอีกมากมาย วิญญาณของมิลลี่ได้รับความสงบสุข เรามาดูเรื่องไม่สำคัญใน Into the Pit กันนะครับ เมื่อเราพิจารณาจากรูปลักษณ์ของสปริงบอนนี่ที่เป็นฆาตกรและเหยื่อของเขา จึงมีนัยสำคัญว่าสถานที่พิซซ่าของเฟรดดี้แฟตแบร์ในปี 1985 ในเรื่องนี้ก็คือ ร้านอาหารและปีที่เกิดเหตุ Missing Children ขึ้น แม้ว่าจะมีการเลียนแบบเหนือธรรมชาติบางอย่างก็ตาม ตรงกันข้ามกับเหตุการณ์ Missing Children ที่เด็ก 5 คนเสียชีวิตอย่างน่าประหลาด พวกเขาคือเด็ก 6 คนของสปริงบอนนี่ที่ถูกฆ่าตายก่อนเหตุการณ์ในเรื่องนี้ และเรื่องไม่สำคัญใน To Be Beautiful ในเรื่องนี้เอเลนอร์เป็นตัวแทนของคู่ต่อสู้ของเธออย่างแท้จริง ในขณะที่ใน Sister Location Baby หลอกไมเคิลเพื่อให้เขาถูกลักพาตัวไป อย่างไรก็ตามไม่เหมือนกับคู่หูในเกมของเธอ เบบี้ปฏิเสธที่จะปล่อยให้ไมเคิลตาย ซึ่งกลายเป็นเรื่องจริง ขณะที่ไมเคิลรอดชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว แม้ว่าในเรื่องนี้เอเลนอร์ต้องการให้ซาร่าตาย เรื่องไม่สำคัญของเขา The Way ชื่อเรื่องมีจุดประสงค์ 2 ประการ ในขณะที่มันอ้างอิงถึง Funtime Freddy นับรวมวิธีการประหารชีวิตทั้งหมดที่เขาสามารถใช้เพื่อฆ่ามิลลี่ มันยังอ้างอิงบทกวี How Do I Love Thee โดยอลิซาเบธ บาเรล บราวนิง บรรทัดแรกของบทกวีก็คือ ฉันจะรักเธอได้อย่างไร ให้ฉันนับวิธี ในเรื่องนี้ Funtime Freddy แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเมื่อเทียบกับคู่เกมของเขา เนื่องจาก Funtime Freddy นั้นทั้งโง่เขลาและมืดมน เวอร์ชันนี้ในเขา The Way มืดและบิดเบี้ยวมากๆ ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ